สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้หลังจากที่ให้อาหารเด็กๆแล้วนะคะ แม่น้อยก็ได้เดินทางไปที่อุดรค่ะ ไปซื้ออาหารมาให้กับเด็กๆนะคะ ค่ะ หลังจากที่ซื้ออาหารมาแล้วก็เดินทางกลับบ้าน เห็นไหมคะ ทุกสิ่งทุกอย่างยกเองหมดเลยค่ะ ยกเองมาให้กับเด็กๆหมดเลยค่ะ ถุงหนึ่งก็ 20 กิโลเลยค่ะ คุณแม่ต้องสตรองมากเลยนะคะ งานนี้ค่ะ คุณแม่สตรองมากเลยค่ะ หนักก็ต้องยก เบาก็ต้องยกนะคะ เพื่อเด็กๆค่ะ ไม่งั้นเด็กๆก็ไม่ได้กินค่ะ ยังไงก็ทำเพื่อเด็กๆนะคะ แล้วของแต่ละชิ้นนี้ โอ้ กระสอบอาหารนี่ 20 กิโลเลยนะคะ ประมาณ 3 กระสอบเลยค่ะ ช่วยกันกับแม่นกค่ะ ทั้งทรายแมวอีกนะคะ มาทีก็เยอะค่ะ <laughs> พอทำธุระเสร็จแล้วขนลงให้กับแม่นุกแล้วก็เดินทางกลับบ้านค่ะ มาถึงก็มาเอาเด็กๆค่ะ กินอาหารนะคะ คือหิวมากเลยค่ะ ตอนนี้กินเองแล้วนะคะ กินเองแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เทลงปั๊บหันหน้ามาคนละจานเลยค่ะ คนละจานเลย ดูสิคะ มีอีกตัวหนึ่งนะคะ หยิ่งค่ะ หยิ่งไม่ยอมกินเลยค่ะ ไม่ยอมกินค่ะ ต้องรอแม่ป้อนนะคะ เนี่ยค่ะ จับมาก็ไม่ยอมค่ะนะ แต่ว่าช่วงที่ได้อาหารเปียกจากคุณตาหมอมาใหม่ๆนะคะ กินอยู่นะคะ กินอยู่นะคะ แต่มาตอนค่ำก็ไม่รู้เหมือนกัน งอแงอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ให้แม่ป้อนค่ะ ไม่เหมือนตัวอื่นนะคะ เนี่ยค่ะ มีนายคนเดียวนี่แหละค่ะ ที่แบบกินเองบ้าง ไม่กินเองบ้างอย่างนี้ค่ะ เอ้ย หยิ่ง เข้าไปเล่นในบ้าน ในบ้านรอนะคะ ในกระโจมรอนะคะ ดูสิคะ คนอื่นเขากินกันหมดเลย เหลือแต่ตัวเอง แบ่งให้เพื่อนด้วยลูก แบ่งอีกค่ะ <laughs> เทให้ไม่เท่ากันค่ะ ต้องแบ่งให้เพื่อนกินอีกนะคะ เพื่อนตัวเล็กๆกินเก่งมากเลยค่ะ โอ้ย ตัวสีเทาๆนี่เป็นตัวเมียนะคะ ดู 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 อันนี้ตัวผู้นะคะเนี่ย หยิ่งมากนาย หยิ่งมากเลยค่ะ หยิ่งมากค่ะ เดี๋ยวแม่ก็ป้อนค่ะ เดี๋ยวแม่ก็ป้อน คิดอย่างนั้นนะคะ คิดว่าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวแม่ก็ป้อนอย่างนี้นะ <laughs> ดู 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 ดูท่า เอ้ย แอบไปอยู่ตรงกระโจมเลยค่ะ อุ๊ย มีของเล่นที่เขาแถมมาจากไปซื้อของด้วยนะคะ เป็นบ้านนะคะ แล้วก็มีที่ลับเล็บข้างในนะคะ แม่นุกเอาให้นะคะ เอามาให้เด็กๆ สี่บุญนี้นะคะ ได้ชื่อแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะบอกชื่ออีกทีนึงค่ะ ว่ามีชื่ออะไรบ้างค่ะ เนี่ยค่ะ กินแล้วก็เล่นนะ เล่นในบ้านหลังนั้น เอ๊ะ ตัวเล็กยังไม่อิ่มเลย ตัวเล็กกินเยอะอยู่นะคะ ตัวผอมๆเนี่ยค่ะ ถ้ากินเยอะอย่างนี้แม่น้อยก็โอเคมากเลยค่ะ ไม่ได้บังคับให้กินด้วย หิวค่ะ หิว เด็กๆโตแม่น้อยก็เอาอาหารให้แล้วนะคะ ได้กินอิ่มแล้วก็จะพักผ่อนแล้วค่ะ รอแม่กลับมาค่ะ พอกลับมาก็ร้องเรียกเลยค่ะ <laughs> รอค่ะรอ โอ๊ย เห็นเด็กๆรอ กลับมาถึงบ้านถึงบอกว่ามีชีวิตรอดนะคะ <laughs> ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้ายค่ะ เวลาเราขับรถนะคะ แต่เราก็ต้องไปนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่รู้ว่าเดินสำรวจอะไร อิ่มแล้วนะคะ อิ่มแล้วก็เดินสำรวจค่ะ มุมนั้นมุมนี้อย่างนี้นะคะ สงสัยจะรู้สึกว่าตัวเองจะปลอดภัยแล้วก็มีความสุขแฮปปี้กับตรงนี้แล้วมั้ง ดูท่านะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเข้ามาเล่นในบ้านหลังนี้ก็จะเป็นที่ลับเล็บนะคะ ข้างในนะคะ เดินวนไปวนมาอยู่บนเตียงนี่แหละค่ะ แม่น้อยก็นั่งเล่นกับเด็กๆนาน ได้อาบน้ำก็เกือบ5 ทุ่มเลยค่ะวันนี้ กว่าจะได้นอนก็เกือบ นู่นแหละค่ะ ดึกมากเลย ทำคลิปเสร็จค่ะ ก็จะนอนแล้วค่ะ รอช่วงนั้นก็รอดูเด็กๆนะคะ ให้เขากินอิ่ม กินอิ่มก่อนเราถึง มาทำธุระของตัวเองอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ กล้องอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ เป็นตอนกลางคืน เพราะว่าไฟไม่มีค่ะ ตรงนี้ค่ะ ไฟไม่มีค่ะ อันนี้ใช้แฟลช <laughs> ใช้แฟลชเอาค่ะ อยากให้ทุกท่านได้เห็นโมเมนต์ตอนกลางคืนอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เด็กๆก็เล่นหยอกสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ